ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่คุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเรื่อง หน้าที่ของครูบาอาจารย์ ที่พึกศิษย์ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ว่า ครูบาอาจารย์นั้นเป็นทิศเบื้องขวา ที่จะแนะนำให้เกิดประโยชน์ต่อบรรดาศิษย์ทั้งหลาย ด้วยการพร่ำสอนในแนวทางต่างๆอันจะนำไปสู่ประโยชน์ในเรื่องวิชาการก็ดีวิชาชีพก็ดี เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงแสดงหน้าที่ของครูบาอาจารย์เอาไว้ ด้วยกันถึง5อย่างด้วยกัน ข้อที่1แนะนำดี หมายความว่าครูบาอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้แนะนำศิษย์ไปในทางที่ดี มีประโยชน์ เกิดความรู้ความสามารถ เกิดความรู้ด้านทางโลกและเกิดความรู้ด้านทางธรรม แนะนำให้มีศีลธรรมให้มีความกตัญญูกตเวทีแนะนำให้ดำรงอยู่ใน คุณงามความดีทั้งปวง นี่คือ สิ่งที่ครูบาอาจารย์จะต้อง มี องค์แห่งการเป็นครู เป็นข้อที่1นะ ข้อที่2ครูบาอาจารย์จะต้อง ให้การเรียนการศึกษาที่ดีต่อศิษย์ คือหมายความว่า วิชาใดๆที่เป็นแนวทางที่ดีที่ถูกต้อง จะต้องแนะนำให้ไปในทางที่ดี นะอย่างพระอาจารย์นี่แนะนำลูกศิษย์ลูกหา ไปในทางที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม นะ ละชั่วทำดีนะละบาปทำบุญ นะทำจิตให้ผ่องใสดังนี้เป็นต้น นะให้เรียนวิชาการที่ดี นะวิชาการใดที่มันเป็นวิชาการที่ผิดเพี้ยนไป เราก็ไม่ได้ให้เรียนนะ ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมเนี่ย วิชาการที่ผิดเพี้ยนไปเนี่ยมันมีเยอะ และ ยุคนี้สมัยนี้เนี่ย นะเราสามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ตลอดเวลา เราสามารถที่จะเลือกเรียน ในวิชาใดก็ได้ที่เราสนใจและเราวิเคราะห์ดูแล้วว่าวิชาไหนที่มันเป็นวิชาที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีแนะนำในทางที่ถูกต้อง นะ เพราะนั้นเขาบอกว่าอีก5ปีเนี่ยมหาลัยถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยมหาลัยก็จะเจ๊ง หรือจะต้องปิดตัวลง ครูบาอาจารย์จะต้องตกงานพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องตกงาน เป็นจำนวนมากเพราะอะไรเพราะว่าการที่ มหาลัย ได้จัดหลักสูตรมา นั้น บางครั้ง วิชาเรียนหรือหลักสูตรที่เรียนนั้นมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์จากกับศิษย์อย่างแท้จริง มากนัก คือบางทีสร้างเรื่องราวมาเพื่อให้มันหมดเวลาไปแล้วเอา สิ่งที่มาสอนนั้นเรียกว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงหาหลักการอะไรไม่ค่อยได้ มันก็เลยทำให้ นักเรียนนักศึกษาที่จะเข้าไปเรียนในมหาลัยนั้น ไม่อยากที่จะเรียน เพราะเขาเรียนทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาได้ประสบความสำเร็จได้มากกว่า เพราะว่าพอเขาเรียนแล้วเขาใช้ได้จริงเขาเรียนเฉพาะทางเฉพาะเรื่องเฉพาะจุดเช่นเรียนคอมพิวเตอร์เขาก็เจาะจงไปที่คอมพิวเตอร์ไม่ต้องไปเรียนประวัติศาสตร์ไม่ต้องไปเรียนภูมิศาสตร์ไม่ต้องไปเรียนประเทศนู้นประเทศนี้ให้มันยืดเยื้อเขาเจาะจงไปในเรื่องคอมพิวเตอร์เขาเจาะจงไปในเรื่องของการขายออนไลน์เขาเจาะจงไปในเรื่องของสิ่งที่เขาสนใจเลยดีกว่า ใช้เวลาน้อยค่าใช้จ่ายน้อย และ วิชาการทางธรรม นะ มหาลัยหรือว่าสถาบัน นะที่สอนในทางธรรม ที่สอนแล้วผิดทาง ก็จะต้อง ยุติลง เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้แล้วว่าคุณบิดเบือนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ซึ่งมันไม่สามารถที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ได้ ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในการพ้นทุกข์ให้เขาได้เพราะคุณไปเอาคำสอนที่นอกรีตของพระพุทธเจ้ามาสอนเช่นการสอนที่ ในส่วนของวิปัสสนา วิชาวิปัสสนาคุณยังบอกว่า เป็นวิชาวิปัสสนาแต่คุณสอนสมถะ แค่สมถะกับวิปัสสนาคุณยังไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด นะคุณก็เอาเรื่องที่มัน บิดเบือนมาสอนในเรื่องของยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอ ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ ในการแก้ปัญหาเรื่องความทุกข์ของปวงชนได้ และ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เราก็รู้อยู่แล้วว่าสอนให้พิจารณา นะประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญา นะ สมาธิก็เจริญอานาปานสติไปนะดูลมหายใจเข้าหายใจออกนะตามแนวตั้งของร่างกายของเราหายใจเข้าก็รู้ชัดหายใจออกก็รู้ชัดหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดหายใจออกยาวก็รู้ชัดหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดหายใจออกสั้นก็รู้ชัด นะ ดังนี้ ก็สามารถที่จะนำไปสู่การเป็นสมถะเกิดขึ้นได้ และสามารถที่จะไปต่อเป็นวิปัสสนาในการพิจารณา ขันธ์ห้าให้เกิดขึ้นได้ อย่างที่เราได้ เรียนกรรมฐานมาจากในโบสถ์ก่อนที่จะออกจากโบสถ์เข้าไปบวชทีแรกอุปัชฌาย์ก็สอนว่าเกสาโรมานะขาทันตาตะโจ ให้เราพิจารณาขนขนเล็บฟันหนังตามความเป็นจริงถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอสุภะความไม่งามเป็นอาทีนวะเป็นรังแห่งโลก แต่ สถาบันสงฆ์ ไม่ได้เอาตรงนี้มาสอนเลยแล้วบอกว่าเป็นวิชาวิปัสสนา ซึ่งมันเป็นการบิดเบือนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ที่ ชัดเจน และไม่ได้สอนอริยมรรคมีองค์8ไม่ได้สอน โพธิปักขิยธรรม37ประการอันเป็นองค์ตรัสรู้เลย นะคุณบอกว่าสอนในทาง สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ของคุณก็บิดเบือนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าอีกพระพุทธเจ้า สอนว่าให้เราพิจารณากายเวทนาจิตธรรม ทั้งในส่วนที่เกิดขึ้นบ้างดับไปบ้างและทั้งส่วนที่เกิดทั้งส่วนที่ดับไป ให้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงและละความพอใจและไม่พอใจในโลกออกเสียได้ แต่เธอสอนยังไงเธอสอน ย่างหนอเหยียบหนอ ยืนหนอ นั่งหนอ เดินหนอ มันตรงกันไหม ซึ่งมันไม่ตรงมันก็ใช้ไม่ได้ผล ในทางที่ปฏิบัติ และคนส่วนใหญ่เขารู้เพราะเขาศึกษาเขากดไปคลิกเดียวเขาก็รู้แล้วว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง เขารู้เมื่อเขารู้เนี่ยเขาก็ไม่ เข้ามาเรียนกับคุณ นะ คุณก็จะจบ ไปเองในเรื่องของการที่ไม่มีนักศึกษาเข้ามาเพราะหนึ่งปริญญาเขาไม่ต้องการแล้วเดี๋ยวนี้ นะโรงงาน เขาก็ไม่ได้ใช้ปริญญาโดยส่วนเดียว มีปริญญาแต่ใช้ไม่ได้คุณจบคอมพิวเตอร์มาแต่คุณเปิดคอมพิวเตอร์ไม่ได้ คุณจบช่างยนต์มาแต่คุณจำเบอร์ ไขควงไม่ได้ประแจไม่ได้ นะคุณยังไม่รู้เลยน็อตล้อ รถยี่ห้อนี้มีกี่ตัวใช้เบอร์อะไรบ้าง เขาก็ไม่เอาเลย เขาก็เอาคนที่มีประสบการณ์นะ เขาก็เอาคนที่ มีความสามารถจริงๆที่จะใช้งานได้จริง นะและอีกอย่างหนึ่ง คือคนทั่วไปอ่ะเขามีทุกข์อยู่โดยทั่วไปอยู่แล้ว ศาสนาพุทธ มีจุดประสงค์จะดับทุกข์ให้กับปวงชนมหาชนต่างๆในโลกใบนี้แต่ สถาบันสงฆ์ไม่สามารถที่จะสอนไปสู่การดับทุกข์ได้แล้วเขาจะไปเรียนกับคุณทำไม นี่คือสิ่งที่ง่ายๆชัดเจนเพราะฉะนั้น การที่ มหาลัยต่างๆที่มีปัญหา เขาเตรียมตัวที่จะ แก้ไขและพัฒนาสถาบันของเขาให้ เข้ากับสภาวะโลก ในปัจจุบัน ดังนั้น สถาบันไหนๆก็ตาม ที่จะ ทำให้สถาบันนั้นมั่นคง เรามีวิธีแก้ไขให้ท่าน ให้ท่านเอาวิชาดับทุกข์เข้าไปเป็นวิชาหลักในมหาวิทยาลัยนั้นๆโดยที่ ติดต่อมาทางเราเดี๋ยวเราจะเป็นวิทยากรให้ และ มหาลัยของท่านจะเป็นมหาลัยที่โดดเด่นและเด่นดัง ที่สุดในโลก เพราะเป็นมหาลัยที่แก้ความทุกข์ให้กับปวงชน นี่คือ จุดแข็งของท่านเลยถ้า มหาลัยไหนก็แล้วแต่นะ ผู้บริหารมหาลัย นะ ได้รับฟัง ติดต่อเข้ามาหาเราได้นะ 0948639845 พระอาจารย์สมพร และ เรามาคุยกันเรามาทดสอบกันว่าเราจะ แก้ความทุกข์ให้กับปวงชนได้อย่างไร ถ้าท่านแก้ความทุกข์ให้กับมหาชนได้ มหาลัยของท่านจะยั่งยืน และเด่นดังที่สุดในโลกเหมือนกับ ประเทศอังกฤษที่หลวงพ่อชาเอาแนวของ อานาปานสติ พุทโธไปเผยแผ่และตอนนี้ เขามั่นคงและเขากระจายไปทั่วโลกแล้วแต่ประเทศไทย ไปเอายุบหนอพองหนอมาทำลาย วัฒนธรรมที่ถูกต้องของตัวเองที่ มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว แต่ไม่เอาเพราะฉะนั้น สถาบัน สงฆ์ในประเทศไทยในไม่ช้าจะถูกลบเลือนไป อย่างแน่นอน นะข้อที่3บอกศิลปะให้โดยสิ้นเชิงไม่ปิดบังอำพราง นะอย่างพระอาจารย์สอนเนี่ยพระอาจารย์ก็สอน ในธรรมะที่เปิดเผยนะสามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริง ข้อที่4ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูง นะชม ลูกศิษย์นะกับ ต่อหน้าปวงชนนะว่าลูกศิษย์คนนี้นะขยันดีนะตั้งใจปฏิบัตินะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนดีนะ ไม่ใช่ นะ ประณามลูกศิษย์หรือไม่ใช่กระแนะกระแหนลูกศิษย์ต่อหน้าคนอื่น นะ อย่าง พระอาจารย์เรียนมานะ พอพูดอะไรเข้าไป นะ ครูอยู่หน้าไมค์อยู่แล้วกระแนะกระแหนเหน็บแนมนะ สถาบันนี้ มันเป็นสิ่งที่บิดเบือนอยู่แล้วแต่ใช้อำนาจใช้หน้าที่และใช้ความเป็นต่อ โดยใช้เวลา ของตัวเองมาประณามลูกศิษย์ซึ่งเวลาเราออกความคิดเห็นขอเวลาไม่ให้แต่เวลาคุณบิดเบือน คุณทำได้ เพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงนำไปสู่ความ ล้มเหลวทางสังคม นี่แหละคือสิ่งที่ ลูกศิษย์กับอาจารย์จึง มีความขัดแย้งกันและขาดความนับถือกัน ใน บริบทนั้นๆ ข้อ 5 ทำความป้องกันในทิศทั้งหลายคือไปในทางทิศไหนก็ไม่ให้อดไม่ให้อยาก นะเวลาลูกศิษย์จะไปทางไหนครูก็ช่วยแนะนำ ให้ ลูกศิษย์นั้น ไปในทางที่ประกอบอาชีพที่ดีและสนับสนุนในด้านของค่าเดินทางบ้างในเรื่องของยานพาหนะบ้างในเรื่องของอาหารบ้าง ก็ไม่ให้ลูกศิษย์อดอยากเวลาลูกศิษย์จะเดินทางไปนะ บางที ก็ ต้องนะเอาใจใส่ลูกศิษย์นิดนึงถ้ามีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูก็ต้องนะมีหลักทั้ง5นี้ก็คือ นะแนะนำดีให้เรียนดีบอกศิลปะให้ไม่ปิดบังอำพรางบอกให้โดยสิ้นเชิง ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูงทำความป้องกัน ในทิศทั้งหลายคือไปในทิศไหนก็ไม่ให้อดไม่ให้อยากนะเพราะฉะนั้นแล้ว พระอาจารย์ก็ได้แสดงพระธรรมเทศนามาในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง หน้าที่ของครูบาอาจารย์จรรยาบรรณ ของครูบาอาจารย์ที่จะต้องมี ต่อ ศิษย์ที่จะต้องมีต่อความเป็นครู เพราะนั้น เราจะต้อง นะศึกษาและ เอาไปปฏิบัติถ้าเราอยากจะเป็นครูเราก็ต้อง นะมีจรรยาบรรณมีคุณสมบัติดังที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเดชะเป็นรับปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายมีสติปัญญาเป็นเลิศเกิดมาพบพระรัตนตรัยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปมีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้นตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทินขอเจริญธรรมประพจน์วิสัยสาธุนิพพานปัจจโยโหตุ